สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทย และเรื่องของสมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐซึ่งสามารถที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้เรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนฝูงพี่น้องรู้จักใกล้ชิดนะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆทางด้านสุขภาพโดยเฉพาะผมจะมุ่งเน้นในการใช้องค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยผสมผสานบูรณาการกับองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบันเพื่อสร้างความเข้าใจในความรู้พื้นฐานของการแพทย์ซึ่งจะช่วยประยุกต์ในการดูแลตนเองซึ่งบางทีของที่มันอยู่กับตัวเราแท้ๆเรายังไม่ค่อยจะรู้จักมันเลยนะว่ามันเป็นยังไงมันมีประโยชน์ยังไงคนนู้นบอกอย่างคนนี้บอกอย่างบางทีก็ทำผิดบางทีก็ทำถูกของที่มันติดตัวมากับร่างกายของที่มีความสำคัญกับชีวิตโดยเฉพาะสิ่งที่การแพทย์แผนไทยเรียกว่าธาตุนะครับเรียกว่าธาตุจะเป็นกลุ่มของธาตุดินกลุ่มของธาตุน้ำกลุ่มของธาตุลมกลุ่มของธาตุไฟหรือกลุ่มของอากาศธาตุล้วนเป็นโครงสร้างสำคัญของร่างกายที่ขาดไม่ได้แล้วก็ถ้ามันมีความผิดปกติไม่ว่าจะกำเริบหย่อนหรือพิการมันก็จะทำให้เกิดความผิดปกติไปได้นะครับงั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องใกล้ๆตัวบางทีเรามองข้ามไปงั้นการดูแลสิ่งสำคัญโดยเฉพาะอวัยวะสำคัญของร่างกายซึ่งทางการแพทย์แผนไทยเรียกว่าธาตุเนี่ยก็จะมีความสำคัญ คลิปที่ผ่านมาเป็นการพูดถึงธาตุดินสองชนิดด้วยกันก็คือธาตุดินที่ชื่อว่าเกสา กับโลมาเกสาก็คือเส้นผมโลมาก็คือเส้นขนนะมีลักษณะอย่างไรเวลามันผิดปกติในทางการแพทย์แผนไทยที่เรียกว่าเกสากำเริบเกสาหย่อนเกสาพิการเป็นยังไงโลมากำเริบโลมาหย่อนโลมาพิการเป็นอย่างไรซึ่งผมจะไม่พูดไปในทางของการแพทย์แผนปัจจุบันเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะหาอ่านได้ง่ายอยู่แล้วทีนี้ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยอาจจะไม่มีการผสมผสานให้เห็นภาพผมก็พยายามจะใช้องค์ความรู้ทั้งสองศาสตร์ที่ผมพอมีความรู้อยู่เนี่ยมาผสมผสานธาตุดินตัวที่สามนะครับที่ บันทึกไว้ในตำราการแพทย์แผนไทยเราเรียกว่านขา นขาก็คือเล็บนั่นเองนะฮะนขาเล็บหรือฝรั่งเรียกว่า nail nail นี่เล็บคืออะไรอะเล็บไงเนี่ยเรียกว่าเล็บเล็บมือเล็บเท้าเราเล็บมียี่สิบเล็บนะเพราะเรามียี่สิบนิ้วนิ้วมือสิบนิ้วเท้าสิบนะรวมกันเป็นยี่สิบนะเจ้าเล็บเนี่ยนะครับในทางวิทยาศาสตร์หรือในทางกายวิภาคศาสตร์ก็ถือว่ามันเป็นชั้นของหนังกำพร้าที่ตายแล้วแล้วก็เลื่อนนะเลื่อนมาจากชั้นล่างขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วมาอัดแน่นกลายเป็นแผ่นแข็งครับอัดแน่นกลายเป็นแผ่นแข็งนะที่อยู่บริเวณด้านหลังเห็นไหมด้านหลังครับด้านหลังของปลายนิ้วปล้องสุดท้ายนะเรามีนิ้วหนึ่งปล้องหนึ่งปล้องสองปล้องสามเห็นไหมปล้องสุดท้ายนะครับที่นิ้วมือเนี่ยก็เรียกว่าเล็บมือที่นิ้วเท้าก็เรียกว่าเล็บเท้าโดยที่เล็บเนี่ยก็มีหน้าที่สำคัญในการป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดกับบริเวณปลายนิ้ว แล้วก็รวมถึง สามารถใช้ประโยชน์ในการขูด หรือจิก <laughs> ขูดหรือจิกเห็นไหมฮะหรือเกาเนี่ยนะมันก็ใช้ประโยชน์ได้นะมันก็ช่วยได้นะครับซึ่งเล็บก็มีจะมีลักษณะเป็นแผ่นแข็งนะแล้วดูลักษณะแผ่นของเล็บนะซึ่งมันจะโปร่งแสงนะครับไม่ถึงกับโปร่งใสนะครับเป็นโปร่งแสงแล้วก็อ่อนตัวได้นะครับจับอ่อนตัวได้ตัวเล็บเนี่ยไม่มีหลอดเลือดนะครับไม่มีหลอดเลือดมาเลี้ยงไม่มีเส้นประสาทมาเลี้ยง งั้นเวลาเราตัดเล็บอ่ะตัวเล็บอ่ะเราตัดเล็บก็เลยไม่เจ็บไงครับนะนะตัดเล็บก็ไม่เจ็บนะครับ แต่เวลาเราถอดเล็บอ่ะมันตรงโคนเล็บอ่ะ มันไม่ใช่ตัวเนื้อเล็บเนี่ยมันก็อาจเจ็บนะครับทีนี้เล็บของแต่ละคนก็อาจจะแข็งแรงสมบูรณ์ปกติไม่เท่ากันนะครับนะ ถามว่าแล้วเล็บคนจะคนไหนจะแข็งแรงคนไหนจะสมบูรณ์มากน้อยเพียงไรขึ้นอยู่กับส่วนที่อยู่ตรงโคน นะบริเวณตรงโคนมันจะเป็นเซลล์ หรือเนื้อเยื่อที่มีชีวิตนะที่โคนเล็บเนี่ยเขาเรียกมันว่าแมทริกนะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินอาหารที่มีประโยชน์นะสามารถจะได้สารสำคัญเช่นโปรตีนบ้างฟอสฟอรัสแคลเซียมอะไรพวกนี้ไปสร้างเล็บที่เพียงพอก็จะทำให้เล็บเราแข็งแรงไม่หักไม่แตกไม่เปราะง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการเกิดขึ้นของเล็บซึ่งอยากจะอธิบายเกริ่นสักเล็กน้อยนะครับสำหรับการพูดเรื่องเล็บทีนี้เล็บเนี่ยแหมแค่แค่เล็บแค่เล็บเนี่ยนะแค่เล็บคลิปก่อนก็บอกแค่ขนแค่ผมโอ้มันยังมีนะขนก็ยังมีชั้นนอกชั้นกลางชั้นในเล็บอะมีกี่ส่วนองค์ประกอบของเล็บเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เรียกว่าหนังรอบๆเล็บ หนังรอบๆเล็บเนี่ยครับหนังรอบๆเล็บเนี่ยมีหน้าที่ป้องกันเนื้อเยื่อส่วนเมทริกที่มันจะเป็นตัวสร้างเล็บนะครับป้องกันเมทริกก็เรียกเป็นภาษาฝรั่งว่าส่วนนอกที่อยู่รอบๆนะส่วนนอกสุดของหนังกำพร้าเขาเรียกหนังกำพร้าก็เรียกว่า stratum corneum เนี่ยส่วนนี้เรียกว่า perionychium แล้วก็อยู่ใต้หนังส่วนนอกนะหนังส่วนนอกเป็นหนังบางๆเกาะติดอยู่กับตัวเล็บหรือเกาะติดกับตัวแผ่นเล็บหรือ nail plate เนี่ยเขาเรียกว่า eponychium นั่นคือส่วนแรกส่วนที่ cuticle คือหนังที่คอยหุ้มนะป้องกันเซลล์สร้างเล็บนะครับนะตัวส่วนที่สองเขาเรียกว่า lunula lunula เนี่ยจะเป็นเขาเรียกรูปวงพระจันทร์เสี้ยวครึ่งเสี้ยวบริเวณโคนเล็บเห็นไหมรูปวงพระจันทร์เสี้ยวจะเห็นได้ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะบริเวณนิ้วโป้งเห็นไหมครับนิ้วโป้งเห็นไหม รูปขาวๆวงพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยนะครับเรียก lunula นะครับพวกนี้ก็จะมี เซลล์ก็จะมีพวกเคอราตินเคอราตินก็คือคล้ายๆในที่ขนนะครับมันก็เป็นโปรตีนนะแล้วมันจะมีสีจางกว่าสังเกตไหมครับของผมก็ถ้านิ้วโป้งก็ค่อนข้างชัดเจนเห็นไหมครับมีสีจางกว่าส่วนอื่นๆบนเล็บนะก็จะถือว่าเป็นส่วนของตัวเล็บที่แยกตัวไม่ติดกับเนื้อเยื่อเส้นใยบริเวณโคนเล็บนะครับมันก็แยกเป็นส่วนของมันออกมา ส่วนที่สามเขาเรียกว่า nail wall nail wall เนี่ยเป็นส่วนของผิวหนังที่อยู่รอบเล็บนะฮะทั้งสามด้านทำหน้าที่เป็นไงฮะช่วยป้องกันเล็บนะจากอันตรายนะ nail wall นะฮะ อยู่รอบเล็บทั้งสามด้านเลยนะครับอยู่รอบเล็บทั้งสามด้านเลยรอบเล็บทั้งสามด้านนะครับ ก็ทำหน้าที่ป้องกันเล็บจากอันตรายที่มากระทบ แล้วก็ช่วยปรับรูปแบบดัดนะฮะคล้ายๆว่าดัดให้เล็บได้รูปทรงนะครับ ส่วนที่สี่นะเราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า nail plate หรือแผ่นเล็บนะครับเป็นส่วนสำคัญของตัวเล็บ ซึ่งมันเกิดจากการเรียงตัวของชั้นถัดลงไปจากชั้นหนังกำพร้านะครับ มันถูกดันขึ้นมาเขาเรียกว่าเซลล์ชั้น stratum lucidum นะครับจากผิวหนังกำพร้าที่มันนูนขึ้นมาเกาะติดกันแน่นจนเป็นเนื้อเดียวกันกับ nail bed nail bed ก็คือฐานเล็บนะครับ nail bed ก็ฐานฐานเล็บนะที่อยู่ข้างใต้เซลล์ของตัวเล็บก็จะจัดเรียงซ่อนอยู่ติดกันไปด้วยนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีสารเคอราตินที่ทำให้เล็บแข็ง ส่วนที่ ห้า เขาเรียกว่า free edge เป็นส่วนของตัวเล็บ นะฮะตัวแผ่นเล็บเนี่ยนะครับที่ยาวออกมาพ้นจากปลายเล็บนะครับพ้นจากปลายเล็บ แล้วก็ไม่ติดอยู่กับเนื้อเยื่อรองเล็บนะเนื้อเยื่อรองเล็บหรือที่เรียกว่า nail bed นะครับก็มีส่วนเป็นสีค่อนข้างขาวสังเกตไหมครับส่วนปลายนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนที่แข็งที่สุดนะส่วนนี้เขาเรียก free edge นะครับ และส่วนที่หกเนี่ยที่เราเรียกว่าเนื้อเยื่อรองเล็บหรือ nail bed เนี่ยนะครับก็เป็นเนื้อเยื่อชั้นหนังแท้เลยนะที่ประกอบไปด้วยเส้นเลือด แล้วก็ปลายประสาทที่ชั้นบางๆของชั้น stratum germinativum ในชั้นหนังกำพร้า ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกัน ตัวนี้มันจะช่วยเชื่อมตัว nail bed nail bed ก็คือ เนื้อเยื่อรองเล็บ กับตัว nail plate ก็คือตัวเล็บตัวแผ่นเล็บให้ติดกันเล็บเลื่อนออกไปนะ หนังกำพร้าในส่วนนี้มันก็ยังจะติดอยู่กับตัวเล็บ ส่วนนูนของแผ่นเนื้อเยื่อรองเล็บก็จะติดอยู่กับเล็บข้างบน พอเล็บยาวไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เล็บคงรูปอยู่ได้ ซึ่งเจ้าเนื้อเยื่อรองเล็บเนี่ยเนื้อเยื่อรองเล็บเนี่ยครับที่อยู่ฐานใต้เล็บที่เล็บวางบนเหนือนะ ก็จะทำให้เล็บเราออกมาเป็นสีชมพูเห็นไหมครับ เพราะมันมีเส้นเลือดเส้นประสาทมาเลี้ยงจะทำให้เล็บเราเป็น สีชมพูขึ้นมา ส่วนของที่เป็นร่องลึกๆด้านข้างเล็บตามขอบแนวเล็บนะก็จะเป็นตัวส่วนช่วยในการดูแล เล็บและเนื้อเยื่อรองเล็บไปด้วยกันเลยเขาเรียกว่า nail groove นะครับ ส่วนที่ แปด เป็น hyponychium ก็บริเวณผิวเนื้อข้างใต้ hyponychium ก็เนื้อข้างใต้ส่วนปลายของเล็บนี่เอง ส่วนของ free edge นะครับ เป็นปลายเล็บที่มันไม่ได้ติดกับเนื้อเยื่อรองเล็บแล้วนะครับ แล้วก็เล็บของเราเนี่ยครับก็ต้องบอกว่า ไอ้เจ้าตัวเล็บของเราเนี่ยการเจริญเติบโตของเล็บเนี่ยนะที่เรียกว่า nail growth เนี่ยเล็บก็จะยาวในอัตราเฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรต่อสัปดาห์ อาทิตย์หนึ่งนะยาวประมาณครึ่งมิล ถึงมิลกว่าๆนะ หนึ่งจุดสอง มิล โดยที่พบว่าเล็บเท้าเนี่ย นะจะยาวช้ากว่าเล็บมือนะ แต่ก็ ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ย จนทำให้เล็บผิดปกติหรือเล็บหลุดก็จะใช้เวลาที่เล็บมันจะเติบโตมาจนเต็มเล็บเนื้อคนไปถอดเล็บอย่างเงี้ยเอาออกไปอย่างเงี้ยนะครับหรือเล็บหลุดไปเนี่ยอาจจะใช้เวลากว่าเล็บมันจะขึ้นมาเต็มแผ่นเหมือนเดิมเนี่ยก็อาจใช้เวลา ห้าหก เดือนขึ้นไปในขณะที่เล็บเท้าเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นปีเป็น สิบสอง เดือนขึ้นไปคือเล็บเนี่ยมันก็จะยาวได้ตลอดเวลาเราก็จะต้องตัดเล็บใช่ไหมครับยาวตลอดเวลาแต่คนเราพออายุมากขึ้นเนี่ยการเสริมสร้างความยาวของเล็บอัตราการยาวของเล็บก็จะเริ่มช้าลงแล้วก็ถ้าเกิดมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อเล็บเพราะฉะนั้นในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเองเขาก็บอกว่าดูที่เล็บเล็บบอกโรคทางแพทย์แผนจีนแผนต่างๆก็ได้ก็มีสามารถที่จะบอกได้นะครับ ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็จะบอกความผิดปกติที่จะบอกว่าแล้วเจ้านขาหรือเนวหรือเล็บเนี่ยมันจะมีความผิดปกติที่กำเริบหรือหย่อนจะเป็นอย่างไรมาดูอันแรกก่อนถ้าเล็บ หรือหน้าขากำเริบอาจจะเกิดภาวะเล็บคุด เล็บเขียวดำช้ำเลือดให้หรือเจ็บเสียวๆนะเจ็บเสียวๆบริเวณนิ้วมือนิ้วเท้าซึ่งจริงๆมันไม่อาจจะไม่เห็นผลที่เล็บอะแต่มันเห็นผลที่นิ้วมือนิ้วเท้ามีการเจ็บเสียวพวกนี้ก็เกิดการกำเริบได้นะครับแล้วก็ถ้ามันหย่อนล่ะหน้าขาหย่อนก็อาจจะเล็บบางเล็บเป็นรูปช้อนเล็บเป็นดอกเป็นจุดขาวๆเล็บเปราะเล็บฉีกเล็บหักแตกหักง่ายแต่ถ้ามันพิการนะครับมันก็อาจจะเกิดคล้ายๆกับธาตุตัวอื่นๆก็คือมันกำเริบมากจนไปไม่ไหวละมันก็พิการ หรือมันหย่อนมากๆจนมันไม่ไหวเหมือนกันแล้วมันก็พิการเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดภาพของการที่มันเล็บเป็นฝีเป็นหนองนะเล็บเป็นจุดเป็นหลุมเป็นจุดๆๆเป็นดอกๆนะเป็นหัวดาวหัวเดือนหรือบางคนอาจจะเล็บหลุดไปเลยก็ได้อันนี้ก็เป็นการกำเริบหย่อนพิการของหน้าขาหรือเล็บ นะอวัยวะที่ดูง่ายๆดูแบบไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมทางการแพทย์แผนไทยก็จัดให้เป็นธาตุที่มีความสำคัญด้วยเช่นกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์ในการที่จะเรียนรู้ธาตุดินตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเล็บนะครับมีประโยชน์ที่จะไปดูแลเล็บของเราแล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าลักษณะเล็บแบบนี้วิเคราะห์ทางการแพทย์แผนไทยว่ากำเริบหรือเปล่านะหย่อนหรือเปล่านะพิการหรือเปล่านะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพจากหมอพิเชฐคลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ